สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการต่อสายขั้วหลอดไฟนะครับ สายอ่อนกับสายแข็งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ หลอดไฟนะครับ แล้วก็ขั้วหลอดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสายอ่อนนะ อ่า นี่นะฮะ ก็ ถ้ามีเจ้าสิ่งนี้นะครับ อาจจะต่อเลยก็ได้นะ นี่นะครับ เสียบแบบนี้ง่ายนะครับ อ่า จากประสบการณ์นะครับ ผมเล่าก่อนนะครับว่า อ่า มันมีอาการนะครับ อาร์คกันตรงนี้นะครับ เป็นดำๆนะ อาร์คตรงขั้วนะครับ ทำให้หลอดไม่ติดนะ ก็สุดท้ายก็ต้อง เปลี่ยน อ่า เป็นการ ต่อจ้ำกันแบบนี้นะครับ สายอ่อนกับสายแข็ง แล้วเอาเทปดำพันนะ หรือว่าใช้แบบนี้ก็ทนอยู่นะครับ นี่นะฮะ โอเค อ่า แบบนี้นะครับ ผมว่าไม่ work นะ หน้างานผม อ่า ไล่แก้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า ไปทำให้ลูกค้านะครับ แล้ว อ่า อยู่ๆมันก็ดับนะครับ ใช้งานได้ประมาณเดือนสองเดือนอะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นปีเนี่ย มันก็ต้องกลับไปแก้อยู่ดีนะครับ อ่า ใช้แบบนี้นะครับก็ได้นะครับ ถ้ามีข้อต่อนะ ถ้าไม่มีเราก็จ้ำตรงนะครับ อ่า วิธีการต่อนะครับผม ทำยังไงนะครับ เราจะทำการปอกสายจุดนี้ก่อนนะครับ อ่า ปอกสายให้พอดีนะครับ นี่นะครับ ใช้คีมนะ อ่า ปอกนะครับ อันนี้ พันนะครับ ให้มันแน่นนะ อย่าให้สายมันแตกออกจากกันนะครับ โอเค ต่อไป จุดนี้นะครับ ถ้ามีคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ปอกก็ได้นะ อ่า ให้ยาวพอดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อสายของ อ่า ช่างทั่วไปที่เข้ามาต่อนะครับ คือมันหลุดง่ายมากเลยนะ อ่า เรามาดูก่อนนะ ว่าต่อแบบไหนนะครับ มันถึงจะทนแข็งแรงนะ บางที อ่า สายมันอยู่บนฝ้าแบบนี้ แล้วหนูมันไป กัดโดนสายโดนทิ่มนะครับ มันคาบสายไปนะ มันหลุดนะครับ บางคนต่อแบบนี้แล้วเอาเทปดำพันนะครับ เดี๋ยวดูนะ ต่อแบบนี้นะครับ ช่างบางคนมาต่อแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า อ่า เอาเทปดำพันนะครับ ดึงก็หลุดนะครับ แบบนี้ ดึงก็หลุดนะ อ่า ไม่ถูกนะครับ แบบนี้แป๊บเดียวก็หลุดนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น แป๊บเดียวมันก็ดับนะครับ ไม่ มันไม่ถาวรนะครับ อ่า วิธีการต่อนะครับ อ่า ให้แน่นนะครับ เราจะทำการตีเกลียวก่อน นี่แบบนี้ที่ถูกนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ย เราจะเอา เนี่ยจับแบบนี้นะครับ เอาคีมบีบนะครับ บีบสายแข็งนะครับ แล้วก็เอากลับมานะครับ บีบย้ำมันนะครับ บีบแบบนี้อ่าย้ำให้แน่นเลยนะครับ อ่าแล้วลองดึงดู อ่าแบบนี้ไม่หลุดนะครับแล้วก็เอาเทปพัน อ่าทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้าง อ่าสำหรับ คนที่มีคีมแบบนี้เนี่ย <laughs> ถ้ามาปอกสายฟันสายไฟนะครับหรือว่าตัดสายเนี่ยก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่า อ่า สายมันจะเป็นรอยแล้วมันหักง่ายนะครับอ่าสมมติว่าคุณตัดแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ มันขาดไปเลยนะบางทีอาจจะมีรอยอีกนิดนึงนะครับมันก็จะหัก นี่นะครับ พอ ขยับไปขยับมามันก็ขาดแล้วนะครับอ่าไม่ไม่ไม่โอเคนะครับใช้คีมแบบนี้ อ่าคีมปอกสายก็จะมีเฉพาะคีมปอกสายนะครับหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้คัตเตอร์นะ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ อ่ะต่อไปเราก็มาต่อ แบบนี้นะครับตีเกลียวนะครับ อ่าให้แน่นๆก่อน แล้วก็ บีบนะครับบีบกลับมานะครับ อ่านี่คือการล็อกสายนะครับเอาคีมเนี่ยล็อกมัน อ่า นี่นะครับบีบเลยนะครับ อ่าแบบนี้ไม่หลุดนะครับอยู่บนฝ้านะครับไม่ว่าจะเจอหนูเจอ อะไรที่ไปทิ่มไปตำใส่เนี่ยก็ ไม่หลุดนะครับหรือว่าจะห้อย บนต้นไม้นะครับ แค่นี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการต่อขั้วหลอดนะครับ อ่าสายอ่อนกับสายแข็ง แล้วก็พันเทปเสียนะครับ อ่า อ่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับก็อ่า สำหรับมือใหม่นะถ้าจ้าง มืออาชีพแล้วเขาก็จะรู้แล้วนะครับผมว่าต่อยังไงนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ